นั่นน่ะ เจ้าของสมบัติตัวจริงเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วไง แก รีบไปจัดการมันสิ
เราเลิกกันเถอะพี่จ๊อบ แล้วต่อไปนี้ก็อย่ามายุ่งกันอีก จำไว้นะ ฉันจะแต่งงานกับคนที่รวยและพร้อมดูแลฉันเท่านั้น
โอ้ จ๊อบ ทั้งหมดนี่ เป็นรีสอร์ทของที่บ้านจ๊อบหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ เป็นสมบัติของตระกูลผมเอง แต่ผมไม่ใช่ลูกแท้ของเขาหรอกครับ ผมเป็นแค่ลูกเลี้ยงน่ะ
งั้นก็แสดงว่า พี่จ๊อบไม่ได้สมบัติเลยเลยสิ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ไปะ เข้าบ้านกันเถอะตรงนี้ร้อนละ พ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ พ่อทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ พ่อกำลังพรวนดินต้นไม้อยู่นะลูก ถ้าไม่ทำ เดี๋ยวต้นไม้มันจะอยู่ได้ไม่นาน
อ๋อเหรอครับ อันนี้พ่อกินข้าวหรือยังครับเนี่ย
พ่อกินเมื่อกี้แล้วลูก
อืม
นี่ยายเตย พี่คิดแผนที่จะทำให้พวกเราสองคนเนี่ยรวยออกแล้วแหละ
ทำยังไงเหรอคะพี่หนุ่ย
แกก็ดูนั่นสิ นั่นน่ะ เจ้าของสมบัติตัวจริงเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วไง แก รีบไปจัดการมันสิ
ดีเหมือนกันค่ะพี่หนุ่ย ฉันก็ไม่อยากคบกับไอ้พี่จ๊อบต่อละ
ดีมากเตย แก่ๆแบบนี้นะ อีกไม่นานเนี่ยมันก็ลงลงละ สมบัติทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตกเป็นของเรา
สู้ๆนะครับพ่อ
ครับ
ไปะเราไปกันเถอะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า
คุณลุงคะ ฉันเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบใจมากนะหนู
ลุงจ๊ะ น้องสาวของฉันเนี่ย ทั้งสวย แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ เห็นชอบเขาก็พูดแบบนั้นเหมือนกันแหละ
ลุงวุฒิไม่มีแฟน อยู่คนเดียวแบบนี้ ไม่เหงาเหรอคะ
เหงาสิ ทำไงได้ล่ะ
ถ้าเหงางั้น เราลองมาคบกันดูไหมคะเราลองมาคบกันดูไหมคะ
หนูเตย หนูเป็นแฟนของชอบไม่ใช่เหรอลูก
แฟนเฟิร์นที่ไหนกันล่ะคะ ฉันกับพี่จ๊อบอะเป็นแค่เพื่อนกัน เดี๋ยวฉันจะช่วยให้ลุงหายเหงาเองนะคะ
ว่าไงล่ะจ๊ะ น้องสาวของฉันน่ะ เขารักใครรักจริงนะ
ก็ได้ ลองคบดูนะ
เราเลิกกันเถอะพี่จ๊อบ แล้วต่อไปนี้ก็อย่ามายุ่งกันอีก
ทำไมล่ะเตยผมทำอะไรผิด หรือผมทำอะไรคุณไม่พอใจหรือเปล่า ทำไมคุณต้องบอกเลิกผมด้วย
นี่ ยังจะกล้ามาถามอีกเหรอ แกเนี่ยมันเป็นแค่เด็กที่เขาเก็บมาเลี้ยงอนาคตของแกเนี่ยก็คงจะไม่ได้สมบัติอะไรเลยสักชิ้น
พี่นุ้ย เตย ที่ผ่านมาคุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม
ใช่ จำไว้นะ ฉันจะแต่งงานกับคนที่รวยและพร้อมดูแลฉันเท่านั้น แกอย่ามายุ่งกับฉันอีกแกอย่ามายุ่งกับฉันอีก ไปกันเถอะพี่นุ้ย
เตย เตย
น้องเตย พิธีเสร็จแล้วเราเข้าห้องหอกันเถอะ
ใจเย็นๆก่อนสิคะ
ฉันว่า เราไปจดทะเบียนสมรสให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยส่งตัวเจ้าสาวเนี่ยเข้าห้องหอดีกว่าไหมคะ
ทำไมต้องรีบจดขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
ก็จะได้เสร็จพิธีไงคะ ฉันน่ะ อยากเข้าห้องหอกับพี่วุฒิเต็มทนแล้ว
ได้จ้า ได้
เดี๋ยวก่อนสิครับพ่อ
พี่จ๊อบ มาได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับคุณนาย
ผมก็มาดูหน้าคนที่ไร้ยางอายของคุณไงล่ะ ทำผมเจ็บแสบมากเลยนะ เลิกกับผมแล้วยังไม่คบพ่อผมต่อ เพื่อหวังฮุบสมบัติเนี่ยนะ
นี่แกพูดอะไรเนี่ย ไม่ใช่นะคะพี่วุฒิฉันน่ะรักพี่วุฒิจากใจจริงนะคะ
นี่ หยุดใส่ร้ายน้องสาวฉัน แล้วออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้
งั้นเหรอครับ ที่นี่มันบ้านของผม พวกคุณสองคนนั่นแหละที่ต้องออกไปที่ต้องออกไป
บ้านแกงั้นเหรอ พี่วุฒิครับ ไล่มันออกไปเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมเป็นลูกน้องเขา
อะไรนะ ลูกน้อง หมายความว่ายังไงอะ
นี่ พวกเธอสองพี่น้องนี้ร้ายจริงๆเลยนะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นแม่ของจ๊อบไงล่ะ เป็นแม่ของจ๊อบไงล่ะ
โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย ตกลงแกเป็นใคร ทำไมแกถึงบอกว่าแกเป็นลูกน้องไอ้จ๊อบอะ
จ๊อบเขาเคารพลุงวุฒิเหมือนพ่อ แล้วก็เรียกพ่อมาตั้งแต่เด็ก ความจริงแล้ว ลุงวุฒิเขาเป็นคนสวนของรีสอร์ทฉันเองแหละ คนสวนของรีสอร์ทฉันเองแหละ
นี่แกเป็นคนสวน แล้วทำไมไม่บอกฉัน
เอ้า ก็คุณไม่ได้ถามผมนี่
พี่นุ้ยคะ
นี่ แกออกไปห่างๆจากตัวน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอีแก
นี่ เธอสองคน ฉันจะบอกอะไรให้เธอสองคนรู้ไว้นะ สมบัติของฉัน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือว่ารีสอร์ท แล้วก็ที่ดิน ฉันยกให้จ๊อบหมดละ
พี่จ๊อบ ความจริงแล้วอ่ะ ฉันยังรักพี่อยู่นะ
พอเถอะเตย ผมเห็นท่าแท้ของคุณ แล้วก็พี่คุณหมดแล้ว พวกคุณสองคนรีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่จ๊อบ ทำยังไงดีคะพี่นุ้ย
เรื่องจดทะเบียนของเราล่ะ หนูเตย
อี ใครอยากจะแต่งงานกับคนอย่างแก ไอคนสวน ไอคนสวน
พวกคุณสองคนไปเลยนะ รีบออกจากบ้านผมไปเลยเดี๋ยวนี้
พี่นุ้ยทำยังไงดีอะ
ก็ออกไปสิ ไปเร็ว